สวัสดีครับ พบกับผม Batsmith กับเกม Pokemon Trading Card Game Pocket นะครับ ก่อนที่เราจะไปชม deck กันนะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับช่องผมนะครับ Batsmith นะครับ จะมีตารางการ stream ดังนี้ครับ เจอกันทุกวันแน่นอนนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ยกเว้นวันอังคารเป็นวันหยุดผมครับสำหรับ stream ของ Pokemon Trading Card Game ครับ ระยะเวลาก็ตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไปถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับ โดยประมาณเนาะ อ่ะมาดู deck กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ deck อาราคาซัมนะครับหรือว่า deck ฟูดินนะ ก็การ์ดที่ผมใส่มานะครับ ใส่อาราคาซัมนะครับ หรือว่าฟูดินมานะครับ ทั้งหมดสามร่างนะครับ เอ่อร่างละสองใบนะ ความสามารถของฟูดินนะครับ หรือว่าอาราคาซัมนะครับ ก็คือตีหกสิบ damage นะครับ แต่ว่าต้องติดสามจี้นะ ตีหกสิบ damage นะครับ แล้วก็บวกเพิ่มเติมอีกสามสิบ damage ตามจำนวนจี้ของตัวที่เขาตีนะครับ ก็คูณเอาเลย ถ้าติดสามจี้เราก็ตีหกสิบบวกเก้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าติดสี่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ ถ้าติดห้าก็นั่นแหละครับ ตามนั้นเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ตีแรงมากนะ
ว้าว
แล้วก็การ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ ที่เป็นโปเกมอนนะครับ ที่ใส่มา deck นี้นะครับ ใส่เป็นตัวเนี้ยชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ เก่งกระจานเหรอ <laughs> อ่านไม่ออกดิ การการ์ด การกระจาน การกระจานอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ถ้าใครอ่านออกบอกด้วยนะครับ <laughs> ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ใส่ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้จริงๆไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าเป็นการ์ด basic ที่มีพลังป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับ รู้ว่าเลือดเยอะมากนะครับ หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็โจมตีเนี่ยสามสิบนะครับ คูณกับจำนวนหัวที่ทอยได้นะครับ ทอยสองครั้งนะ ซึ่งมีโอกาสทอยสองครั้งแล้วได้ศูนย์ก็จะเป็นสามสิบคูณศูนย์ก็คือจะไม่มี damage เลยนะครับ ก็โปเกมอนมีแค่สองตัวนะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนเทรนเนอร์ที่เหลือก็คือใส่ Heal Potion นะครับ มาสองใบนะ ก็ X Speed นะครับ เอามาถอยหลังนะครับ ซึ่งย้อนกลับไปดูข้างบนนิดนึงนะครับ อ่าย้อนกลับไปดูข้างบนนิดนึง ไอตัวเนี้ยมันถอยค่อนข้างจะยากอยู่นะครับ ไอตัวเนี้ยนะ ผมเรียกไม่รู้เหมือนกันเป็นจิงโจ้หรือเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ ตัวนี้นะครับ มันถอยหลังค่อนข้างจะยากอยู่นะครับ เห็นไหมสามจุด ส่วนมากเนี่ย จะปล่อยตายนะครับ X Speed เนี่ย เอามาใช้กับฟูดินนะครับ แล้วก็ใส่โปเกบอลนะครับสองใบนะ เป็นการ์ดสามัญที่ใส่ทุก deck อยู่แล้วนะครับ deck นี้ผมใส่ใบแดงมาด้วยหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ใส่เอ่อ Professor Research นะครับสองใบนะโยวานี่หนึ่งใบครับ แล้วก็ซาบีน่านะครับสองใบครับ โอเค การ์ดพื้นฐานผมขออนุญาตไม่อธิบายแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมว่าเราน่าจะพร้อมแล้วเราไปชม gameplay กันครับ ผมถึงชอบสโนมไง สโนมมันไม่แพ้ธาตุ มันไม่แพ้ธาตุสายฟ้านะ เป็นธาตุน้ำที่ไม่แพ้สายฟ้า สตาร์ตุ โอ้โห ไอตัวนี้มัน เราตีเขาตายไหมบานะเนี่ย มือเราเป็นอะไรวะเนี่ย จบเทิร์นนะผม ถ้าบานะมือ top top เนี่ยเราน่าจะเอาลงยากอยู่นะ เลือดมันเยอะนะ แล้วมีฮิวยุบยับไปหมด เหมือนเขาจะดวงไม่ค่อยดีเหมือนกับเราเหมือนกันนะ โอ้เราก็ดวงแย่จัดเลยนะ ไป เราอาจจะดวงดีตอนทอยเหรียญหัวก้อยก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ปะ ฮึบ โอ้โห เออ ก็ยังดี หัวหนึ่งก็ยังดี เพราะว่าต่อให้เป็นสองหัวก็ไม่ตายอยู่ดีนะเขาอะ หัวหนึ่งก็ยังดีครับ อืม มาแล้ว บานะ เต็มบ้านเต็มเมืองหมด แต่มือเราแย่นะ มือเราโคตรกาก โอ้โห จะสลับ จะสลับ และนกตีไม่ตาย หมายถึงเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้าจัดเลยถ้าผมคิดดีๆต้องฮิว ฮิวให้เซอร์นาย อ๋อ อ่า ใช่ใช่ ถ้าฮิวให้เซอร์นายแล้วสลับนกตีไม่ตาย ฮิว มันไม่ได้รอดนะ หกสิบ <laughs> หกสิบกับสี่สิบเนี่ย โอ้โห ตีโคตรแรงเลยนะ สี่สิบ มาแล้ว ดูว่าจะเป็นภูดิน ภูดินหรือว่าอะไร โอเค ตรงไป เรามีร่างสอง แต่ยังไม่มีร่างสามนะ ผ่านไปก่อน แล้วก็ ฮิวไหม ไม่ฮิวนะครับ จริงๆฮิวก็ได้นะ ฮิวหรือไม่ฮิวอาจจะมีค่าเท่าๆกันนะเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าร่างต่อไปเขาตีเท่าไหร่อ่ะ ฮิวก็ได้นะครับ ฮิว ไม่ค่อยเคยเจอเท่าไหร่อะบานะ บานะมันตีร้อยหนึ่งนี่ใช่ป่ะ ไปขอสองหัว ถ้าจำไม่ผิดบานาตีร้อยหนึ่ง ขอสองหัว หัวเดียวโอ้ไม่มีสักหัวด้วยซ้ำ <laughs> เห็น damage แล้วท้อเท ใช่ อ๋อแล้วยังไม่เป็นบานาว่ะเป็นตัวนี้เนี่ยหกสิบเห็นไหมนี่คือถ้าเราไม่หิวเมื่อกี้เราตาย เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ เนี่ยเราฮิวเราก็เลยอยู่ได้อีก turn หนึ่ง เอ้าก็ได้อยู่ได้ปะวะ ไม่ได้อยู่นะพอดีเลยอะ แต่ว่าจะไหวหรือเปล่าแค่นั้นเองอะ อืม ผมอาจจะอยากตีตัวนี้เลยนะ กำลังคิดว่าจะใช้ซาบิน่าไหมไม่ใช้นะครับตีตัวนี้เลย ไป หืมขอหัวหนึ่งเออก็ยังดี แต่ที่ผมเล่นกับ เจอมันก้อย สองน้อยจัดเลย ส่วนใหญ่ damage จะสามสิบตลอดละ ผมสองก้อยดิ อันนี้ถ้าเขาไม่ฮิวตายนะบอกไว้ก่อน ฮิวไหม ไม่ฮิวแตกนะเพื่อนร้อยห้าสิบเนี่ย เอาไม่ฮิวด้วยเอ้ยฮิวดิเขาได้ฮิวอยู่แล้ว อ่าเขาได้ฮิวสามสิบตรงนี้อะดี เราแพ้นะเนี่ย มันมีฮิวในตัวดิ ถึงไหมเนี่ยร้อยแปดสิบเอ้ยแต่ถึงพอดีนี่ร้อยแปดสิบอะใช่ป่ะ แล้ววัดกับมะพร้าวอ่ะเนี้ย เอ่อถูกไหม ร้อยแปดสิบเนาะ ไป ไตคิก ลุ้นกับมะพร้าวเขาเขาน่าจะเอามะพร้าวขึ้นมาแล้วถ้าเราไม่โดนมะพร้าวโจมตีตายเราชนะเลย ชนะแล้ว ใช่ สตามิน่าก็ไม่ ไม่พออยู่ดีไอไอตัวนี้ไม่มีจี้อ่ะไม่ตายอยู่ดีอ่ะ เออสวย เราทำไงดีอะ ลงไหมต้องลงเหรอนะครับ หกสิบบวกสามสิบเป็นเก้าสิบซาบีน่าไปตัวนี้เป็น ซาบีน่ามันไม่พอดิเราตีแค่ไอ้นี่อ่ะเราตีแค่หกสิบอ่ะ ต้องซาบีน่าสองครั้งซาบีน่าครั้งนี้แล้วก็ซาบีน่าครั้งหน้าแล้วก็ต้องภาวนาให้มะพร้าวเขาทอยไม่ติดนะครับ ซาบีน่าก่อนครั้งหนึ่ง วัดวัดไปเลยเหรอ นี่แหละซาบีน่าครั้งหนึ่งแล้วก็ตีไปครั้งหนึ่ง นี่ครับเขาไม่ติดจี้ไงถ้าก็ติดจี้เราชนะไปแล้ว แล้วก็อันนี้ใส่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ตีตรงนี้ แล้วเดี๋ยว turn หน้าเราซาบิน่าอีกทีหนึ่งถ้าเขาตีเราไม่ตายอ่ะ เอายิงโจ้ตีอ่ะไม่ทันละ ผมว่าแบบนี้ดีกว่ามีค่าเท่ากันอ่ะ อันนี้เขาติดปุ๊บแล้วเขาหนี มะพร้าว มามะพร้าว ต้องมีบอสกับได้หัว ผมถึงจะตายถูกปะ แต่ถ้าไม่มีบอสก็ไม่ตายนะ ฮิวก็ไม่รอด โอ้อันนี้รอดอะดิเจ็ดสิบอีกแล้ว อ้า พืชไม่ใส่โกอยู่แล้วใช่ไหม อืม ถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราเพลียเราถึงฮิวด้วยเราเอาอาจจะต้องตีตัวหน้าไปเลยตั้งแต่แรกนะเนี่ย วัดไปเลยแบบนี้แหละเก้าสิบแล้วก็วัดกับ จิงโจ้ แล้วเดี๋ยวตาหน้าเราใช้จิโอวานี่จิงโจ้ออกหัวสองครั้งชนะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นอะนะ เฮ้ยนี่เราไม่ได้ใช้อ๋อใบแดง โอ้โหแพ้ดิอย่างเงี้ย ก็มีฮิวเยอะจัดเลยนะ สู้ไม่ได้เลยอะดิ เก่งนะเนี่ยมะพร้าวอ่ะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่ครับ ใครที่ ยังไม่ได้เล่นนะครับแล้วกำลังจะเล่นนะครับเปิดซองแรกผมแนะนำเป็น ซองลิซาดอนนะเพราะว่าถ้าเปิดลิซาดอนเสร็จปุ๊บมันจะได้ใบนี้แบบฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งอีกสองซองมันจะได้เป็นวินดี้ใช่ไหมไม่ใช่วินดี้กาดี้ แล้วก็อีกซองหนึ่งเป็นอะไรนะ จำไม่ได้แต่ไม่เก่งอ่ะตัวนี้เก่งสุดละ ต้องแบบ แบบนี้ต้องตีแต่แรกถึงจะไหว แต่เขาก็มีฮิวอยู่ดีคุณกระมังเขามีฮิวอยู่ดี เขาก็ฮิวให้ตัวหน้าอยู่ดีครับ สุดท้ายแล้วอะ ต่อให้ตีแบบนี้อยู่แรกอะเอ้ยตั้งแต่แรกอะนึกออกใช่ไหม เนี่ยเขาก็ใช้น้องฮิวตัวนี้ครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ยน้องฮิวตัวนี้กับฮิวเนี่ยฮิวเล็กฮิวใหญ่เนี่ยก็มีฮิวเยอะ <laughs> มันก็สุดท้ายเขาก็ต้องฮิวตัวหน้าอยู่ดี เมื่อกี้เราฮิวตัวหลังถูกปะ ไอ้เราเราเราลากตัวหลังมาตีแล้วเขาฮิวตัวหลังถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาไม่ฮิวตัวหลังเขาไม่ฮิวตัวหน้า เราก็ฆ่าเขาไม่ได้อยู่ดีครับ เหมือนเหมือนกันแหละมีค่าเท่ากัน Speed วะ อะไรของเขาวะน่ะ อะไรของเขาอ่ะ เขาชนะแล้วนะเนี่ย มะพร้าวตีกลัวไม่ตายอะหรอกลัวออกก้อยอะไร <laughs> อะไรของเขา อืม แต่นี้เราแพ้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขาตีสองที ตาหน้าเขาตีอีกห้าสิบ เราไม่มี potion แล้วอะ เล่นเล่นให้จบจบแล้วกันนะครับ อยากเล่นอยากเล่น แล้วเกมนี้ไม่มี deck out นะ นี่นะครับ ถ้ามี deck out นี่คือเราใช้ใบแดงใส่เขาแบบนี้นะ <laughs> แล้วเขาจั่วมาสองใบนะครับ เนี่ย แล้วเขา deck out แล้วเขาจะแพ้ แต่เราไม่มีนะ <laughs> ไม่มี deck out เกมนี้ เนี่ย ถ้าเป็นซาบีน่ามันก็ไม่ได้อยู่ดีนะ เอาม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 า ลองดู ลองยื้อดู เขาคงเซ็งอะนะ แพ้แล้วยังเล่นอะไรอีก มา แต่เขาก็น่าจะใช้ step เดิมปะ ขอสองหัว อึ๊บ โอ้โห ไม่สองหัว ไอ้หัวเดียวตลอดจริง แบบที่คุณกระมังบอกเลย ขอบคุณน้องบอดครับผม ถ้าชื่นชอบช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ใช่ครับผม อันนี้เขาก็ต้องหนีป่ะ เพราะถ้าเขาโยนก้อยแล้วผมหัวสองครั้งผมชนะ <laughs> เขาก็ต้องหนีป่ะ ติดจี้แล้วก็เอ็กซ์สปีดหนี ไม่วะเขาสู้เลยวะ ไปดู โอ้ย มาว่ะ เอาว่ะเช็ด <laughs> สองก้อยวะ เดตินี่ดอวะ ไม่ใช่ดิ เดตินี่โยนเหรียญวะ วาคูวาคูเออ เขาเขาหนีหมดแล้วใช่ อันนี้คือฮิวไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ใช้จิโอวานี่ก็ไม่มีประโยชน์นะ เราต้องได้หัวเท่านั้นนะครับ สองรอบ ไปดู หัวสองรอบชนะเลย <laughs> หัว เอ้ย แล้วหัวอีกรอบหนึ่ง เอ้า <laughs> ได้ได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> หัวจะปวด <laughs> ขอก้อยได้ปะ เออ มาวะ มันเป็น ฟูดินมาก่อนเลยตัวหนึ่ง จบเทิร์น ขอจิงโจ้สายแท้งตัวหนึ่ง โอ้คิดนานจังอะ เพื่อนฮัลโหลเพื่อนตื่นตื่น <laughs> เออ เพื่อนไม่ตื่นนะดิ เพื่อนหลับเลยอะหลุดหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าผมมาหลุด เดี๋ยวผมขอ refresh ทีหนึ่ง อ้าวไม่หลุดโอเคมาละ เพื่อนมาละ ขาดหมัด เอาก่อนเลยครับ ใบแดงใส่กันหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใบแดงนะ จั่วจั่วจั่ว โอ้การ์ดเยอะนะเราอ่ะ อือหือกาละกาละ <laughs> เด็กวัดดวงวะ เราก็ไปว่าเขาว่าเด็กเราก็วัดดวงเหมือนกันนะ ใช้ด็อกเตอร์โอคิโดะครับ จั่วสองใบ ฮึบ ฮึบ เป็นร่าง นี่คือร่าง สอง <laughs> ร่างเราครบแล้วดิ เราไม่มี ลูกน้องเลยนะเนี่ย ครบสาม turn เราตี โหต้องสาม turn เลยตัวนี้ก็ตีไม่ได้อยู่ดี แล้วเราไม่มี bench เลยว่ะ เราหนีไปไหนไม่ได้เลยนี่จริงๆเรากดหนีได้เราก็หนีไม่ได้ถูกปะ ลองกดดูกดดูกดดู <laughs> ไม่มี bench แล้วยังไงต่อ เรียบร้อย ไม่มีลูกน้อง <laughs> ไม่มีโปเกมอนในมานั่งสำรองนะครับ ไม่สามารถสลับ กับโปเกมอนในมานั่งสำรองได้นะครับ โปเกบอล จั่วโปเกมอน basic หนึ่งใบนะครับ ติดจี้กับตัวหน้าแล้วตีเลยเปล่า โอ้โหจั่วอีกแล้วจั่วเยอะจัง มาวะอย่าแปลงร่างนะ เอาแปลงร่างอีก เอาแล้วแปลงร่างมันตีไม่ได้นะเพื่อนรู้รู้ตัวปะเนี่ย แปลงร่างแล้วตีเจ็ดสิบวะ เรามีฮิวอยู่ ซาบีน่าวะ ผมอาจจะต้องซาบีน่านะครับ โหตัวนี้ข้อเสียของมันคือแบบสองจี้แล้วมันตีไม่ได้นะตัวเนี้ย อาจต้องซาบีน่านะครับ เพื่อถ่วงเวลาเขาก่อนไม่งั้น เขามีบอสปุ๊บ เขาใส่จี้แล้วตีผมตายเลยนะก็ต้องซาบีน่าครับ เอาตัวหลังขึ้นมา ไงดีเพื่อน อ้าวกะละกะละตัวเด็กมา แล้วผม อืมจบ turn นะครับ เราไม่มี โปเกมอนในมานั่งสำรองได้ไงวะ <laughs> ทำไมเขาชอบเล่นอย่างนี้วะ ทำไมเขาชอบเล่นอย่างนี้อ่ะ <laughs> เรามีแล้วดิลูกน้องเราเพิ่งมา เขาเล่นแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย แต่เรามีโอกาสแพ้เหมือนกันไหม อันนี้เราตีได้ก็จริงแต่ว่าเขาไม่ตายนะครับเพราะว่าจี้เขาน้อยเกินไปอันนี้เราตีเขาเข้าแค่เก้าสิบ แล้วแล้วตาหน้าเขาติดจี้มาแล้วก็แล้วแต่เลยอะถ้าเขาดวงดีเขาก็น่าจะ one turn kill เราได้ <laughs> ไม่รู้อะไปดู เราตีเก้าสิบเราใช้โจนี่ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับตีเลย แล้วไปดูว่าเขาจะโยนเหรียญได้ดีหรือเปล่านะตาหน้านะครับ <laughs> เอาจริงวะ <laughs> เอาจริงแล้วเขาฮิวฮิวไปก็เท่านั้นนะเพื่อนไม่ได้ช่วยอะไรหรอก นายต้องคอยเหรียญแม่นเท่านั้นน่ะ ได้หัวอันเดียวผมก็ไม่ตายนะ ก้อยไปหนึ่งทีไป ขอให้ชื่นใจหน่อยขอหนึ่งก้อย เออไม่ตาย <laughs> แล้วไม่ใช่แค่ไม่ตายคือไม่โดนเลย <laughs> เนี่ยเห็นไหมแล้วเขาใช้ฮิวมัน ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับใช้ฮิวอะ เราติดจี้ตัวหลังนะครับแล้วเราก็ไม่มีอะไรทำนะครับ เราโจมตีเลยนะครับ ไซคิก โจมตี เขาเม่นขึ้นมาเขาก็ตายอยู่ดีนะเขาก็ตีเราได้แค่ทีเดียวอะ เจ็ดสิบ ไม่ตายนะโอเคเขาออกไปแล้ว เขาซวยเกินไปอะแต่เด็กมันใช้ดวงดิเด็กนั้นมันใช้ดวงหนักเกินไป <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับชื่นชอบกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยเลยแล้วกันครับคลิปนี้ถ้าผมพูดชื่อโปเกมอนผิดพลาดไปหรือมีอะไรขาดตกบกพร่องเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมไว้ที่คลิปด้านล่างได้เลยครับขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ